คุณคะ โซจะมาสอนมือใหม่หัดแต่งแต่งหน้ารับปริญญาด้วยตัวเองกันค่ะ เลยวันไปหรือยัง เอาไว้ดูปีอื่นๆก็ได้เนอะ
เน้นแต่งตามได้ง่ายๆเลยค่ะ แชร์เก็บไว้ดูบันทึกเก็บไว้ดูเลย
คลิปนี้จะใช้เครื่องสำอางของ Cosluxe เป็นหลักเลยนะคะ หลังจากลงงานผิวแห้งแล้วนะคะ โซก็จะมาลงรองพื้นเฉพาะจุดค่ะ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำนะคะ แล้วก็กดๆแบบนี้เลยค่ะ ผิวจะเนียนมากๆ ต่อมาก็ต่อด้วยแป้งพัฟแท็บของ Cosluxe เลยนะคะ ตัวนี้คือปกปิดดีงามมาก คุมมันเอาอยู่ทั้งวันเลยค่ะ งานตาโซก็จะแต่งแบบง่ายๆเลยนะคะ คัดเบ้าด้วยโทนสีน้ำตาลและสีส้มอิฐแบบนี้เลยค่ะ เติม inliner เพื่อความคมชัดของดวงตานะคะ โซใช้เป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเลยนะ แล้วก็ต่อด้วยการ contour นะคะ ก็ใช้ของ Cosluxe เหมือนเดิมเลยทุกคนทั้ง contour และไฮไลท์รุ่นนี้คือใช้ดีมาก สี blush on เราก็เลือกโทนสีเดียวกับตาของเรานะคะ ให้มันดูเข้ากัน ดินสอเขียนคิ้ว Cosluxe Slim Brow นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้บ่อยใช้นานใช้ทนมากเขียนง่ายมากกรีดอายไลเนอร์ให้ชิดขอบตามากที่สุดจะดูเป็นธรรมชาติ มาติดขนตากันค่ะ เทคนิคการติดขนตานะคะ ก็เอากระจกมองต่ำๆแล้วก็ติดทีละจุดแบบนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆติดง่ายมากๆทาดาเสร็จแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะง่ายไหมเอ่ยลองไปหัดแต่งกันดูนะ